สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ วันศุกร์ Friday วันศุกร์สีฟ้า ในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันแล้วนะคะ เป็นการเรียนแบบออนไซต์ แต่ว่าเราจะแบ่งเรียนเป็นสองกลุ่ม โดยสลับวันมาเรียน ซึ่งคุณครูส่งไปในกลุ่มให้แล้วนะคะว่าใครอยู่กลุ่มไหนนะคะ เราจะแบ่งตามเลขที่ครึ่งหนึ่งของห้องเลยตั้งแต่เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบแปดจะอยู่กลุ่ม A แล้วก็เลขที่สิบเก้าถึงเลขที่สามสิบหกจะอยู่กลุ่ม B จะสลับกันมาเรียนวันเว้นวันนะคะ มาดูสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในหน่วยต้นไม้มีคุณค่า ต้นไม้มีคุณค่าเราได้เรียนผ่านมาแล้วสี่วันแล้วนะคะ วันแรกเลยจำได้ไหมเอ่ย เราเรียนในเรื่องชื่อของต้นไม้ใช่ไหมคะ และวันที่สอง ส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนประกอบก็มีกิ่ง ก้าน ใบ ราก ลำต้น มีผล มีดอกใช่ไหมคะ ส่วนในวันพุธ ประเภทของต้นไม้ ประเภทของต้นไม้ก็ได้แก่ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับใช่ไหมคะ และเมื่อวานวันพฤหัสบดี เราเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกและการดูแลรักษาต้นไม้ของเรา ในเมื่อเราปลูกเขาแล้ว เราก็จะต้องดูแล รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ ต้นไม้เราก็จะเจริญเติบโตงอกงาม แล้วก็จะมีผลผลิตให้กับเรา ในส่วนในวันนี้มาดูเราจะรู้เรียนรู้ในเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ เอ๊ะ ต้นไม้มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะ อ่ะ มาดูคำคล้องจองก่อนนะคะ เด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ ต้นไม้นี้ดี และมีคุณค่า ต่อเรานักหนา หนูจ๋าจงฟัง ใช้ไม้สร้างบ้าน พักผ่อนนอนนั่ง นกได้ทำรัง อยู่เป็นสุขเอ่ย อีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นไม้นี้ดี และมีคุณค่า ต่อเรานักหนา หนูจ๋าจงฟัง ใช้ไม้สร้างบ้าน พักผ่อนนอนนั่ง นกได้ทำรัง อยู่เป็นสุขเอ่ย เห็นไหมคะว่าต้นไม้ ไม่เป็นไปไม่ใช่ว่ามีประโยชน์แค่กับคนเท่านั้นยังมีประโยชน์กับสัตว์ด้วยใช่ไหมคะนกได้ทำรัง ในเมื่อนกมีรังก็เหมือนอย่างเช่นเรามีบ้านอยู่นกก็อยู่อาศัยอยู่ในรังอยู่กับครอบครัวของนกใช่ไหมคะ ส่วนเราเราก็เอาไม้นี่แหละมาทำเป็นบ้านแต่นกเอาอะไรคะ เอาเศษหญ้าต้นหญ้ามาทำเป็นรังนกใช่ไหมคะ มาดวนแรกเลยต้นไม้ที่เป็นไม้ประดับเรามาไว้ในบ้านไว้ทำไมคะ ไว้เพื่อความสวยงามใช่ไหม ก็ใช่เหมือนกันแต่ประโยชน์ ประโยชน์อย่างดีเลยก็คือใช้ฟอกอากาศในบ้านเราทำให้ในห้องนอนเราในบ้านของเรานี้มีอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะส่วนมากแล้วจะเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆจะใส่กระถางน่ารักน่ารักเอาไว้ในห้อง ไหนบ้านใครมีแบบนี้บ้างคะ ต่อไปประโยชน์อันที่สอง เป็นต้นไม้ที่อยู่นอกบ้านต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ จะช่วยให้อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ยังไงคะ เด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะเวลารถวิ่งแต่ละคันนี้จะมีควันรถออกมาใช่ไหมคะซึ่งในควันรถอันนั้นจะมีก๊าซเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นเป็นก๊าซที่ทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ถ้าเราสูดดมเข้าไปมากๆจะทำให้ เกิด เยื่อข้างในจมูกเนี่ยเขาเรียกว่าเยื่อบุโพรงจมูกนี้อักเสบได้นะคะดังนั้นเราจึงปลูกต้นไม้เพื่อ เพื่อให้คายก๊าซที่บริสุทธิ์ออกมานั่นคือก๊าซออกซิเจนออกมา แล้วพอมีต้นไม้เยอะๆใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็จะคายคายออกมาก๊าซออกซิเจนก็จะมีเยอะเราก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์เราก็จะได้หายใจอากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ อ่ะมาดูอันต่อไป ช่วยทำให้ฝนตกอ่ะแล้วช่วยยังไงคะ พอเราปลูกต้นไม้เยอะๆจะทำให้มี ความกดดันของอากาศใช่ไหมคะทำให้ชุ่มชื่นอ่ะพอมันสร้างความ กลางคืนนี้ กลางวันอ่ะมาดูกลางวันก่อนนะต้นไม้จะคายก๊าซอะไรออกมาเด็กๆรู้ไหมคะที่ครูบอกเมื่อกี้ คายก๊าซออกซิเจนออกมาส่วนกลางคืนต้นไม้เนี่ยก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแต่เราก็จะไม่ได้รับเพราะเราหลับไปแล้วใช่ไหมคะเราไม่ได้เดินออกมาอยู่ข้างนอกเราจึงไม่ได้รับ อากาศก๊าซตัวนี้เข้าไปก็ไม่เป็นอะไร เสร็จแล้วพอเราปลูกต้นไม้เยอะๆมันก็จะทำให้ร่มรื่นเกิด เกิดยังไงอะเกิดความกดดันของอากาศก็ทำให้เกิดเป็นเมฆใช่ไหมคะเกิดเป็นเมฆแล้วก็ทำให้เกิดฝนตก ดังนั้นที่เขารณรงค์ให้ให้ประชาชนปลูกป่าก็เนื่องจากเหตุผลอันนี้ แล้วก็สามารถที่จะถ้าเกิดฝนตกแรงๆแล้วน้ำไหลหลากออกมาใช่ไหมคะต้นไม้ก็สามารถสกัดกั้นน้ำได้ใช่ไหมคะก็จะไม่ให้จะไม่ทำให้น้ำท่วม อ่ะประโยชน์อันสุดท้ายเลย เด็กๆสวยไหมคะ อ่าสวยมากเลยเขาปลูกต้นไม้เป็นร่มเงาเป็นร่มเงาไม่พอยังทำให้ ดูร่มรื่นสวยงามเห็นไหมคะปลูกตามแนวทางเดินเลย ทำให้เป็นร่มเงา แล้วเวลาเราถ่ายรูปออกมาก็จะสวยมากเลยส่วนประโยชน์อันอื่นก็มีเยอะแยะเลยอย่างเช่น เรานำไป จำหน่ายใช่ไหมคะ ต้นไม้เราเพาะต้นไม้เราก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่ ส่วนต้นที่ใหญ่มากแล้วเราก็ตัดตัดแล้วมาพักมา เลื่อยมาทำเป็นแผ่นกระดาน มาทำเป็นเสาบ้านแผ่นกระดานบ้านที่บ้านคนที่ทำด้วยไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรอีกนะสร้างรายได้ใช่ไหมคะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเราจากการ จำหน่ายต้นไม้จำหน่ายดอกไม้จำหน่ายผลไม้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษเป็น phonics นะคะ
คุณครูให้เด็ก อ่านทบทวน
แอะ
โฟนิกนะคะวันนี้คุณครูไม่ให้ทำการบ้านนะคะให้เด็กๆอ่านทบทวนแล้วก็เตรียมตัวที่จะเปิดเรียนในวันจันทร์นี้นะคะ
เบ เค เด เอ เฟ เก
คุณค่าประวัติศาสตร์ เรายังอยู่ในเรื่องการพิสเพ่งสิ่งสร้างแล้วก็รักธรรมชาติในสัปดาห์นี้จะอยู่เรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ วันจันทร์เราเจอกันนะคะเด็กๆซึ่งวันจันทร์จะตรงกับกลุ่ม A เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบแปดอยู่ในกลุ่ม A พอถึงวันอังคารกลุ่ม A นี้ก็จะหยุดกลุ่ม B เลขที่สิบเก้าถึงเลขที่สามสิบหกก็จะมาเรียน อย่าลืมนะคะวันแรกที่นอนอย่าลืมเอามาด้วยนะคะที่นอน ถ้าเด็กๆลืมเดี๋ยวไม่มีอะไรนอนเพราะจะไม่ให้นอนติดกันไม่ให้นอนใกล้กันกับเพื่อนนะคะ การมาการเดินเข้ามาในโรงเรียนจะมีคุณครูยืนรอรับอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะเด็กๆไม่ต้องให้ผู้ไม่ต้องร้องไห้ให้ผู้ปกครองจูงมือเข้ามาในโรงเรียนเข้าใจไหมคะให้เด็กๆเดินมาเองจะมีคุณครูยืนรอต้อนรับอยู่ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องงอแงเข้าใจไหมคะฝึกการช่วยเหลือตัวเอง ถ้าผู้ปกครองเข้ามาในโรงเรียนเยอะเกินไปเดี๋ยวจะทำให้เกิดอะไรคะ อ่าจะทำเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่า ท่านใดผู้ปกครองท่านใดจะมีเชื้อโควิดถ้าผู้ปกครองเข้ามาในโรงเรียนเราเยอะๆอาจจะมีเชื้ออยู่ในโรงเรียนเราได้นะคะดังนั้นให้เด็กๆเดินมาเองเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมคะ วันนี้ครูพรขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเรามาเจอกันวันจันทร์นะคะเจอกันที่ห้องเรียนของเราในวันจันทร์อ่าบ๊ายบาย